คุณแม่เป็นยังไงภูมิใจปะ
ภูมิใจอยู่
เน็ตแล้วว่าบัดนี้
เร็วอยู่
บัดนี้เปรียบเทียบกับไอ้ที่เขาเคยใส่นี่เป็นยังไง
เร็วกว่า
เร็วกว่าเนาะโอ้จากที่เขาเคยใส่เมก2 เมกเดี๋ยวนี้ให้ได้50 เมกเลยเนาะวันนี้เนาะ
จ้ะ
ตัวนี้นะครับจะตอบโจทย์เรื่องนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ หรือว่าอินเทอร์เน็ตบ้านเข้ามาไม่ถึงนะครับ ตัวนี้จะตอบโจทย์มากนะครับ เพราะว่าสามารถทำให้ ครอบคลุมได้มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ครับก็คือลูกค้าเนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องไปเติมเงินใส่กับโทรศัพท์นะครับ ถ้าเกิดเราอยู่บ้านเราก็เล่นผ่านนี้ได้เลย แล้วก็ปล่อยกล้องได้ด้วยนะครับเซตนี้บอกได้เลยว่าคุ้มจริง ๆ นะครับ สำหรับในเรื่องของการเดินปลั๊กไฟนะครับ เราก็จะเดินสายจากตัวนี้นะครับ มานี่นะครับ แล้วก็มาลงที่ปลั๊กตรงกลางตรงนี้นะครับปลั๊กตรงกลางตรงนี้ นะ แล้วก็ทำการเชื่อมปลั๊กเข้าที่ตรงนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาตัวเราเตอร์นะครับ ไปเสียบที่ปลั๊กไฟนะครับ เพื่อจะให้ทดสอบว่าตัวไฟสถานะอะไรต่างๆ ใช้งานพร้อมใช้งานไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ อ่ะโอเคนะครับ คุณลูกค้าก็คือวันนี้นะครับเป็นการติดตั้งนะครับ กล้องวงจรปิดนะครับไร้สายนะครับ บวกกับเราเตอร์ที่เอาไว้ใช้ในเรื่องของการปล่อยสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไซส์ M นะครับ เป็นตัว300ครับ300 เมกะบิต per sec นะครับ ตัวนี้นะครับเฉพาะตัวเราเตอร์เฉยๆนะครับ อยู่ที่ 2,990 บาทนะครับ ตอนนี้ทางเรานะครับจัดโปรนะครับ พร้อมกับกล้อง 1 ตัวนะครับ ฟังดีๆนะครับ ก็คือปกติแล้วนะครับ เฉพาะ เราเตอร์นะครับ พร้อมซิมนะครับ เราจะอยู่ที่ 2,990 บาทนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เราจัดโปรนะครับ แถมกล้อง 1 ตัวนะครับ อยู่ที่ 3,290 บาทเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็มาติดให้ลูกค้านะครับ อยู่บ้านนาฮีนะครับตำบลนาฮี อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับ ก็เราติดตั้งกล้องไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาติดตั้งตัว เราเตอร์เสร็จแล้วนะครับ เราก็หาที่ไว้ให้กับลูกค้านะครับพอ อ่ะโอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็ทำการตั้งค่าให้กับลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทดสอบดูว่าความละเอียดของกล้องจะได้ขนาดไหนนะครับ ว่ากล้องมีกี่ตัวนะครับ แล้วก็ ความชัดเจนนะครับ ที่เราได้ทำการติดตั้งให้กับลูกค้าเนี่ยจะชัดขนาดไหนเนาะนี่คือกล้องที่เราทำการติดตั้งให้กับลูกค้าวันนี้นะครับ มีทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ก็จะมีตัว ข้างบ้านนะครับ หน้าบ้านแล้วก็ตัวเอาไว้ส่องสัตว์นะครับ ก็คือเอาไว้ส่องวัว แล้วก็บ่อปลานะครับ ตัวนี้นะครับอยู่ที่บ้านนาฮีนะครับตำบลนาฮีอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับ ตรงนี้บอกได้เลยว่าเป็นจุดที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตบ้านเข้าไม่ถึงนะครับ เราสามารถออกมาติดตั้งผ่านอุปกรณ์นะครับ ที่เราได้ทำการมาติดตั้งในวันนี้นะครับ ก็คือเซต 3,290 บาทนั่นเอง
เดี๋ยวเรามาถาม
ลูกค้าดูว่ามีความพึงพอใจมากแค่ไหนครับกับอินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ตเร็วดีค่ะ ใช้แล้วดีกว่าใช้เน็ตมือถือเยอะ
เลื่อนปื๊ดเลื่อนปื๊ดไหมครับเลื่อนปื๊ดไหม
ลื่นมากเลยค่ะ
ลื่นมากเนาะถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับเน็ตที่เราใช้ในมือถือแล้วเนี่ยเป็นยังไงครับ
แตกต่างกันมากค่ะ คือเน็ตตัวที่มากับกล้องนี่ดีมากเลยค่ะ
โอเคนะครับ ทีนี้เราเดี๋ยวเราไปทดสอบว่าเน็ตมันจะได้กี่เมกนะ ก็เข้าไปที่ Google ครับ Google เข้าไปที่ Google นะ แล้วก็พิมพ์คำว่า test speed ครับนะครับ มาละอึ๊บอนุญาต ทดสอบ โอเคนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ 15 18เดี๋ยวขึ้นไป 23 24 33นะครับ ประมาณ 30 กว่าเมกนะครับ
มึงอย่าอีมืดมึงอย่าเลยออกไป เป็นไผมึงเข้าใกล้ย่าง
เปรียบเทียบในการนะครับ ดู YouTube เนาะดู YouTube
พ่อของอีนั่งเหมียวคุณ
ถ้าเปรียบเทียบกับการดู YouTube เนี่ยนะครับ เราจะเห็นความแตกต่างนะครับ นี่ครับ จิ้มปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็คือพูดถึงว่าเราได้ทำการเชื่อมต่อแล้วก็ทดสอบดูแล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือเราสามารถที่จะปล่อยกระแสสัญญาณนะครับ ให้ละแวกนี้ได้เลยนะครับ อ่ะโอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ออกมาติดตั้งนะครับ ให้กับลูกค้าบ้านนาฮีนะครับ ก็เป็นเซ็ต 3,490 บาทนะครับ แต่ถ้าลูกค้าจะเอาไปติดเองนะครับ มันจะเป็นเซ็ต 3,290 บาทนะครับ อันนี้ถ้าท่านไหนนะครับ สนใจอยากจะติดตั้งกล้องนะครับ หรือว่าอยากจะได้เซตออนไลน์นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอให้นะครับ แล้วก็มี QR code นะครับที่อยู่หน้าวิดีโอตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าสามารถที่อยากจะติดต่อสื่อสารนะครับ หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็ยิง QR code ที่อยู่หน้าจอได้เลยนะครับ ก็จะไปเป็นเพื่อนผมในไลน์แล้วก็ส่งรายละเอียดคุยกันในไลน์ก็สามารถที่จะคุยรายละเอียดกันได้นะครับ หรือว่าจะมี Facebook นะครับ หรือช่องทางต่างๆนะครับ ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอให้นะครับ ก็สำหรับนี้สวัสดีครับ